ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับ Final Day มีอะไรเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียว <laughs> บันทึกอีก
บีแหลมสิงห์ทีวี นำเสนอโดย
Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น คิดได้เกินคาดไปได้เกินใคร ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก
เริ่มต้นเกมแรกนะครับ เกมชิงแชมป์ ที่แอนฟิลด์ครับลิเวอร์พูลเจอกับวูฟแฮมป์ตันลิเวอร์พูลต้องชนะนะครับ แล้วก็ไปลุ้นให้แมนซิตี้เนี่ยไม่ชนะ เปิดเกมมาเดี๋ยวเดียวครับ แค่ สาม นาทีลิเวอร์พูลโดนลูกคมไปก่อนครอบเซ็งสุดๆครับ เนโต้ครับชาร์จที่เสาสองโกนาเต้นั้นมงไม่โดนครับบอลทะลุมา แล้วดูครับ โอ้โห ลูกนี้ tap in เสียบตะข่าย ราอูล คิมิเนสครับทะลุมาแล้วก็จ่ายลูกนี้เนี่ยพอดิบพอดีเลยครับวูฟช็อกเจ้าบ้านสุดๆ จากนั้นลิเวอร์พูลมีโอกาสครับตักขึ้นมาที่หลุยส์ดีอาร์สครับซัดไปติดลูกนี้ แล้วดูครับเตะสกัดกันมั่วเหลือเกิน ดูดีอาร์สหลุดมาดีดลูกนี้แล้วไม่เข้า จากนั้นวูฟมีโอกาสลุ้นประตูที่สองเฉยเลยครับเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยบุกแหลกลูกจ่ายเข้ามาแล้วดีดลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โหแปร วิ่งเข้ามาแปรลูกนี้เดนดองเกอร์นะครับไม่เข้า โอ้โหลูกนี้นะ สองศูนย์ ไปเนี่ยแหลกครับ เนี่ยครับ ยิงอลิสันเบเกอร์เนี่ยผิดทิศไปแล้วแล้วดูลูกนี้เทียโก้คานาร่า จ่ายมาสุดยอดแล้วครับให้กับซาดิโอมาเน่ไปเสมอครับในนาทีที่ยี่สิบสี่มาแล้วครับลิเวอร์พูลครับ หนึ่งหนึ่ง โอ้โหลูกนี้เนี่ยไขว้เป็นปิยพงษ์ตอนรุ่งๆนะครับสำหรับเทียโก้คันตาร่า แล้วยิงลูกนี้เด็ดขาดครับซาดิโอมาเน่พลาดยาก หลุดอย่างนี้ซัดเสียบตะข่าย วูฟพยายามลุยอีกจ่ายไซด์ขึ้นมาแล้วทะลุเลยครับลูกนี้หลุดมาขวางฮิชานหลุดเดี่ยวยิงลูกนี้ติดเซฟของเบเกอร์ ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับควางฮิชาน มุมเบลเลอร์เลยครับโอ้โหติด นิดเดียวและจากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลมีโอกาสซัดไกลลูกนี้ครับอเล็กซานเดอร์โน ไปติดเซฟ ยิง หมุนมาแล้วนะครับว่าแต่ว่า บินปัดเอาไว้ได้และจากนั้นลิเวอร์พูลส่งซาร่าลงมา ซาร่าออกขวา เทนล็อกล็อกแล้วลากซัดด้วยซ้ายครับติดบล็อกอีกเหนียวจริงๆครับวันนี้วูฟ โอ้ในช่วงเวลานั้นเนี่ยบรรยากาศแอนฟิลด์สุดมันจริงๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องราวต่างๆจากอังกฤษครับมาฝากเป็นซีรีส์หลังจากจบฤดูกาลแล้วควิดลูกนี้ติดเซฟซ้ำอีกทีมงมาอีกทีแล้วเข้าทางของโมซาร่า ซัดเข้าไปครับนาทีที่แปดสิบสี่โอ้โหซาร่า สะใจสุดๆนะครับ ในช่วงเวลานั้นลิเวอร์พูลกลับมาชนะได้ สามประตูต่อหนึ่งนะครับประตูนี้เป็นประตูตอกย้ำชัยชนะนะครับแต่นักฟุตบอลรู้แล้วครับว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นที่เอติฮัดสเตเดียม แต่ก็เล่นอย่างสปิริต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับหงแดง หมดเวลานะครับลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง ครับประตูปิดท้ายจากแอนดรูโรเบิร์ตสัน ลิเวอร์พูลเป็นรองแชมป์ครับในฤดูกาลนี้ ขณะที่เกมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในการเจอกับแอสตันวิลล่าที่เอติฮัดสเตเดียม นี่เป็นจังหวะการขึ้นเกมครับของวิลล่าเกมนี้ซิตี้ต้องชนะไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นแชมป์ให้ได้แล้วดูครอสมาควิดเข้าไปก่อนเลยครับช็อกแฟนซิตี้เหมือนกันแมตตี้แคช ควิดลูกนี้ เสียบเข้ามาหม่งไม่มีใครประกบครับไม่มีใครคิดว่าแคชมาเนี่ยมาจากทางลึกครับควิดลูกนี้เอเดอร์ซอน มอเรสเนี่ยปัดไม่อยู่ลูกเปิดของลูกดีนเนี่ย นี่ครับปัดแล้วนะครับแต่เอาไม่อยู่เสียบตาข่าย แล้วจากนั้น สาดยาวขึ้นมาวัตกินส์หลุดมาวัตกินส์ซัดลูกนี้ไม่เข้า โอ้โหนี่กลายเป็นแมนซิตี้ที่โดนวิลล่าเล่นงานอยู่ครับ ลูกนี้เล่นกับลายนะครับไม่ไม่ล้ำหน้าครับออลิวัตกินส์ โอ้คือซิตี้เนี่ยลุยหมดแล้วครับตอนนั้น โอ้โหยิงติดเอเดอร์ซอนนิดเดียวเท่านั้นน่ะ จากนั้นสาดยาวขึ้นมาครับมงต่อมา ล็อกเข้าขวาซัดตรงนี้เข้าไปฟิลิปเป้คูตินโญ่ สองศูนย์ นะครับนาทีที่หกสิบเก้า โอ้โหแมนซิตี้ยุ่งเลยครับโดนสองประตูนี้ ที่แอนฟิลด์แทบแตกเลยครับผมอยู่ในสนามนี่ โอ้เฮกันสุดๆนะครับเพราะว่ามัน สองศูนย์ ครับโอกาส ไปอยู่ที่ฝั่งของลิเวอร์พูลแล้ว ซิตี้ลุยแหลกครับตอนนี้ส่งอิลคายกุนกันครับลงมาเสริมอีกคนหนึ่งแล้วว่ากันว่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวครั้งสำคัญของฤดูกาลนี้ครับเซอร์ลิงเปิดไปอิลคายครับขวิดตรงนี้มาแล้วครับนาทีที่ เจ็ดสิบหก เซอร์ลิงเปิดไปแล้วพอดีเลยครับเนี่ยครับเปิดลูกนี้ลูกกระดีนเอาไม่อยู่ลูกบอลมันเลยไปแล้วก็เนี่ยแคชก็ขึ้นไม่ถึงครับ ขวิดลูกนี้เข้าไป แล้วจากนั้นแค่สองนาทีครับซิตี้ลุยมาอยู่ทางซ้ายครับซินเชนโกหักกลับมาเข้าทางโรดี้ แปรลูกนี้เน้นดีเหลือเกิน มาแล้วครับแมนซิตี้ สองสอง สองประตูในสองนาทีครับพวกเขาตามมาตีเสมอต้องการอีกหนึ่งลูกเพื่อที่จะเป็นแชมป์ ลูกนี้เนี่ย ล็อกล็อกหายเลยครับแล้วก็เลือกมาโรดี้ปักหลักลอยแล้วครับแล้วก็แปรลูกนี้เนี่ยตรงเป็นไม้บรรทัดเลย มาถึงนาทีที่แปดสิบเอ็ดครับ ลุยขึ้นมาดูเดอะบอยครับเควินเดอะบอยโยกเปิดเสาไกลครับมาแล้วก็ชาร์จเข้าไปเสียบตะข่าย เอติฮัดสเตเดียมแทบแตกเลยครับอิลคายอีกแล้วโอ้โหเปลี่ยนตัวลงมานี่ทีเด็ดจริงๆครับ สามประตูต่อสองครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ พลิกกลับมา เอาชนะแอสตันวิลล่าครับทำให้พวกเขาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ โอ้โหเรียกว่าเป็นการลุ้นแบบสุดระทึกจริงๆครับ ลุ้นกันถึง นัดสุดท้าย ช่วงท้ายด้วยครับโอ้โหเป๊ป กวาร์ดิโอล่าตอนนี้เนี่ย หลุดแล้วครับงิ้วแตกครับแล้วก็สะใจสุดๆครับเป๊ป ปาดเยลคว้าแชมป์ได้สำเร็จครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ชนะสามประตูต่อสองนะครับเฉือนลิเวอร์พูลคะแนนเดียวเหมือนกับฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า แฟนบอลลงมาในสนามกันแบบสะใจสุดๆครับโอ้โหระเบิดอารมณ์แบบนี้เพิ่งเห็นไปที่สนามกูดิสันพาร์คเมื่อเอเวอร์ตันหนีตกชั้นได้นะครับนี่ได้มาเห็นอีกครั้งนึงครับที่เอติฮัดสเตเดียม ขณะที่การลุ้นหนีตายครับลีดส์ยูไนเต็ดทำได้สำเร็จครับพวกเขาบุกไปเอาชนะผึ้งน้อยครับโอ้โหลีดส์ อยู่รอดปลอดภัยไปอีกหนึ่งฤดูกาลแบบเหลือเชื่อสุดๆนะครับบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดครับสองประตูต่อหนึ่งลูกยิงของแจ็คแฮร์ริสันโอ้โหมา <laughs> สะใจจริงๆอยู่รอดปลอดภัยในขณะเดียวกันครับเบอร์ลี่พลาดท่าคาบ้านตัวเองลูกนี้ทำแฮนด์บอลได้ยังไงครับโอ้โหสติสตังหลุดไปหมด พวกเขาแพ้ให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับหนึ่งประตูต่อสองทำให้เบอร์ลี่มีอันต้องกลับไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพ ตกชั้นเป็นครั้งแรกครับนับตั้งแต่ขึ้นชั้นมาเมื่อหกฤดูกาลที่แล้วสำหรับเดอะคาเรตได้ไปซัดกับแบ็กเบิร์นคู่ปรับครับในเดอะแชมเปี้ยนชิพปีหน้า สรุปผลการแข่งขัน นัด FinalDay นะครับอาร์เซนอลชนะเอเวอร์ตันห้าประตูต่อหนึ่งนะครับเบรนท์ฟอร์ดแพ้ลีดส์หนึ่งประตูต่อสองไบรตันชนะเวสต์แฮม สามหนึ่ง นะครับเบอร์ลี่แพ้นิวคาสเซิล หนึ่งสอง เชลซีชนะวัตฟอร์ด สองหนึ่ง คริสตัลพาเลซชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์เลสเตอร์ชนะเซาท์แฮมป์ตันสี่ประตูต่อหนึ่งลิเวอร์พูลชนะวูฟ สามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะแอสตันวิลล่าสามประตูต่อสองปิดท้ายด้วยสเปอร์บุกไปเอาชนะนอริชซิตี้ห้าประตูต่อศูนย์ครับ ขณะที่แชมเปี้ยนนะครับตกเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีเก้าสิบสามคะแนนนะครับชนะลิเวอร์พูลไปหนึ่งคะแนนเท่านั้นครับเหมือนกับปี สองพันสิบเก้า เชลซีกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพร้อมกับลิเวอร์พูลและก็แมนซิตี้นะครับขณะที่ทีมที่ไปเตะยูโรปาลีกนั่นก็คืออาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนอันดับเจ็ดครับก็คือเวสต์แฮมไปเล่นฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ ส่วนทีมตกชั้นครับก็คือเบอร์ลี่วัตฟอร์ดแล้วก็นอริชซิตี้นะครับไปเริ่มต้นใหม่กันในฤดูกาลหน้าลีดส์อยู่รอดปลอดภัย รอดได้สำเร็จครับในเกมสุดท้าย และนี่คือเรื่องราวของพรีเมียร์ลีกในวัน FinalDay ครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับเพราะว่างานต่างๆที่มาถ่ายทำที่อังกฤษในช่วงสิบวันที่ผมบีแหลมสิงห์เดินทางมาจะมีให้ชมกันได้ที่นี่นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์จ้ะดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีก <laughs> สู้ๆนะตัวเองซีซั่นหน้ามาเจอกัน <laughs> ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี